สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูวิธีการ โอ้โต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  ยำมะม่วง
ใส่ปลาร้าบ่เนี่ย
อิหยัง ที่แรกข้อยว่าสิซื้อ
สิใส่บ่ปลาแดก
ปลาแดกอันบักหม่ำมาแล้วว่าสิ
สิใส่บ่เนี่ย ใส่ได้ไหม
ใส่แล้วเนาะ ว่าสิซื้อปลาแดกบักหม่ำมาแล้ว ป๊าดคือใส่หลายแท้
พอจะไปกิน
เครื่อง ฮะ
พอจะไปกินเลย
บ่โอ้ยโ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 ยใส่หลายแซ่บหลาย แต่ว่าใส่หลายๆแบบนี้บ่ดี ป๊าด คือสิหวานแท้ เค็มแล้ว พอ เค็ม
กระเทียมดองได้บ่
คือใส่กระเทียมดอง
หือใส่มันหอมเนาะ ใส่บ่ใส่จะบอกเลย
ป๊าดเฉพาะเครื่องก็ครึ่งหม้อแล้วครับ
กินน้ำก็กินเองเลย บ่มีหอมแดง
นี่แหละเนาะ
ใส่คือบ่ใส่
มาหั่นตั่ว คือบ่หั่นได้คือบ่เตรียมเครื่อง ลืมซื้อหอมแดงใหญ่ๆมา
ใส่หนึ่งเดียวก็ได้ดอก พอ เป็นพิธี
แห้งโพโล ใส่น้ำปลาแดกอีก
อืมเค็มหอมแดงเค็ม
ว่าสิซื้อหม่ำมาแล้ว
ต้องใส่น้ำเชื่อมบ่ ถั่วดินก็บ่มี
เอ้าต้องใส่ถั่วดินนำติ
อืมถั่วดินคลุกแซ่บ
บ่รู้จักแล้ว ก็เลยบ่ได้ซื้อ เขาใส่มือดอกยำ ใส่ถุงอะ เอามือใส่ถุงยำ จั่งสิเข้ากัน ปื๊ดบักพริกแหม
แดงกับอันนั้นเด้
อีพ่ออีแม่จั่งใดสิกินได้ปื๊ด